Audio Jungle.
ที่โรงเรียนแสงธรรมวิทยาตั้งอยู่เลขที่ 959 หมู่ 2 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ศาสตราจารย์ ดรเสรีธรรมอาสา ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนแสงธรรมวิทยา เป็นประธานมอบใบกิตติบัตรพร้อมของที่ระลึกให้แก่ คณะวิทยากรพิเศษชาวแคนาดา ประกอบด้วยครูเคชลิฮาเวน ครูจาด้าลิฮาเวน ครูเกรน และครูอเล็กซ์วันคอตเนื่องในพิธีปิดการเรียนการสอน English Camp โดยมีคุณยายหมอสายเรียมธรรมอาสา ประธานกรรมการบริหารโรงเรียนแสงธรรมวิทยา และคณะผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ศาสตราจารย์ดรเสรีธรรมอาสา ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาเปิดเผยว่า หลังจากปิดภาคการเรียนการสอนในภาคปกติ ทางโรงเรียนได้เปิดเรียน English Camp เพื่อส่งเสริมทักษะภาษาให้แก่นักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 เป็นเวลาทั้งหมด 5 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 ตุลาคม 2561 เริ่มเรียนเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา แบบไปเช้าเย็นกลับ โดยมีทีมวิทยากรพิเศษชาวแคนาดา ซึ่งมีประสบการณ์สูงในการสอนภาษาอังกฤษ ปัจจุบันเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ International School มาให้ความรู้อย่างใกล้ชิด